สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกัน ว่าพี่หนูเฮ็ดคลิปมื้อนี้เป็นคลิปวันที่ 13เนาะจ้ะเนาะแต่สิไปลงให้วันที่14เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแล้วก็สิโหลดเลยจ้ะเพราะว่าช่วงนี้พี่หนูก็สิบ่ทันได้มีคลิปลงเด้อจ้ะทุกคนจ้าเพราะว่าบ่ได้ไปไสเลยจ้ะ พอสิออกไปข้างนอกเถอะไอ้นั่น ฝนตกแฉะบ่เป็นตาไปจังซี่นะจ้ะทุกคนจ้าแล้วก็หิมะก็ละลายเบิดแล้วนะจ้ะแต่ว่าอยู่ข้างบนน่ะหลาย แต่ว่าข้างล่างน่ะละลายหมดแล้วนะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าแล้วบัดนี้ พี่หนูก็บ่ทันบ่มีคลิปลงละจ้ะบัดนี้ พี่หนูก็เลยสิทำงานในช่องน้อยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าในช่องไอ้ เก็บเห็ดในต่างแดนกับสาวเขากระโดนเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ะ อันอยากได้จัก1,000 sub ก่อนเนาะจ้ะเนาะอัน เรื่องเวลาเดี๋ยวพี่หนูสิทำเอาเองดอกจ้ะ <laughs> นอกจากก็ฝากข้อหวยนำเด้อจ้าฝากไป Subscribe ให้แน่จ้าขอให้ Subscribe ถึง1,000ก็พอเนาะจ้ะเนาะถ้าคนมารับชมจัก500ก็ พี่หนูขอแรงใจในจัก300-400ก็ได้จ้าทุกคนจ้าเนาะจ้ะเนาะแค่เข้าไป ชม แค่เข้าไปชมแล้วก็กด Subscribe แค่นั้นแหละจ้าทุกคนจ้าเดี๋ยวพี่หนูก็สิขึ้นให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะสิขึ้นชื่อให้เนาะจ้ะเนาะฝากไปกด Subscribe ให้แน่จ้าเนาะเดี๋ยวพี่หนูสิทำเวลาเอาเองดอกจ้า เพราะ จ้ะเนาะแล้วก็พี่หนูเองก็อัน เวลาหน่อยลงแล้วจ้าสิได้อยู่อีกแค่2 เดือนเต็มเป๊ะเลยจ้าทุกคนจ้าก็สิได้เดินทางกลับบ้านเฮาแล้วจ้าสิได้ไปสวัสดีเมืองไทยแล้วเนาะจ้า พี่หนูก็สิยากๆแน่เนาะจ้าเนาะทุกคนจ้าแต่ว่าก็สิบ่ลืมทุกคนดอกจ้าก็สิ มันมาไลฟ์สดมาทักทายเนาะจ้าเนาะแต่มื้อนี้พี่หนูบ่มาไลฟ์สดเนาะจ้าเนาะพี่หนูมาสรุปหวยให้สิเฮ็ดเป็นคลิปเอาเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋ามันจะง่ายเนาะมันโหลดง่าย เดี๋ยวไลฟ์สดมื้อใดมีเวลาก็จังค่อยอันมาไลฟ์สดคุยกันเนาะจ้ะทุกคนจ๋าถ้าเฮ็ดเป็นคลิปก็สิเร็วก็สิลงได้ง่ายเนาะจ้ะแบบนี้ล่ะพี่หนูก็สิมาสรุป3ตัวให้ตัวใดเน้นเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะสำหรับ FC ที่ถามพี่หนูว่าเน้นตัวใดพี่หนูก็เขียนว่าเน้นอยู่เด้อจ้ะอ่านเบิ่งเด้อจ้ะเด้อทุกคนจ๋าอ่านเบิ่ง อ่านเบิ่งให้เข้าใจว่าตัวใดพี่หนูเน้นพี่หนูขีดไว้จั่งใดพี่หนูบอกเบิดเลยเด้อจ้ะบ่ต้องถามพี่หนูให้ยากดอกจ้ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นอกจากทุกคนจ๋าพี่หนูก็เป็นเพียงแนวทาง เป็นเพียงแนวทาง ที่เอามาแบ่งปันซื่อๆเนาะจ้ะเนาะพี่หนูก็บ่แม่นนั่น <laughs> บ่แม่นนั่นคนหวยแม่นมาแต่ไสพี่หนูก็เป็นคนธรรมดาคือทุกคนนี่แหละจ้าคือกันนี่แหละเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็ที่เฮ็ดมามันก็เข้ามาตลอดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋าก็หลายๆคนก็คงสิฮู้สิเห็นเนาะจ้ะเนาะว่าพี่หนูให้หวยมาตลอดเนาะจ้ะเนาะพี่หนูให้หวยมาตั้งแต่ตอน ทำยูทูบใหม่ๆ ทำยูทูบได้ 3-4 เดือน บ่ 3 เดือน ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละจ้ะ พี่หนูก็บอกหวยมาแต่พุ้นเลยจ้ะ แต่ว่าพี่หนูก็เฮ็ดอิหยังบ่เป็นดอกจ้ะ ก็เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ก็เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะทุกคนจ๋า เนาะจ้ะ ก็เฮ็ดอันถ่ายวิดีโอก็บ่เป็นเนาะจ้ะ ช่วงนั้นก็สารพัดเลยจ้ะ เฮ็ดบ่ดีเลย เอาง่ายๆซะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นมืออาชีพเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้นเนาะจ้ะ ทุกคนต้องมีจุดเริ่มต้น แล้วตั้งใจ เดี๋ยวมันก็จะมาดีมาเองเนาะจ้ะเนาะ อย่างเช่นพี่หนูทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ใช่ว่า 100 เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการที่เก็บเห็ดเนี่ยจ้ะ อันให้เว้าก่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เดี๋ยวพี่หนูก็สิบ่อยู่โดนดอกจ้ะ 10 นาทีก็พอเนาะจ้ะเนาะ การเก็บเห็ดนี่จ้ะ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเก็บเห็ด แล้วก็มีกระต่าพร้อมเด้จ้ะ หลังก็สะพายเป้ ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายบ่สำหรับการเก็บเห็ด ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พี่หนูชื่นชมคนที่เขาทำคลิปแล้วมือเขานิ่งมาก พี่หนูยอมรับแล้วก็ชื่นชมเด้อจ้ะทุกคนจ๋า พี่หนูยอมรับว่าตัวเองก็มีงอกแงก เพราะว่าไม้กันสั่นพ่อใหญ่ซื้อมาให้ ก็ลองใช้แล้ว ใช้ไปใช้มาก็คอหักคอห้อย พี่หนูก็เลยหุนหวย พี่หนูก็เลยใช้แค่ขากล้องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ ขากล้องอันน้อย นี่ พี่หนู ช่วงหลังมาพี่หนูใช้อันนี้จ้ะ ฝากสั่งพี่เล็กซื้อให้ นี่ใช้อันนี้กับตัวใหญ่ที่ตั้งอัน ไอ้นี่อยู่นี่จ้ะ ตั้งอันถ่ายวิดีโออยู่นี่จ้ะ นี่แหละ พี่หนูใช้แค่นี้จ้ะ ไม้กันสั่นก็มี แต่ว่าก็ใช้แล้วมันบ่ทันใจจ้ะ กว่าสิกดสตาร์ทเปิดได้ แล้วบัดนี้ใช้ไปแหน่ บ่พอนาทีก็คอหักคอห้อย มันเป็นอีหยังที่ยุ่งยากมากๆเลยจ้ะทุกคนจ้ะ พี่หนูก็เลยบ่เอาเนาะจ้ะเนาะ ก็อาจสิมีเวียนหัวแหน่ ก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่รับชม อันเฮ็ดเวียนหัวปานใดก็ยังพากันเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ดีใจหลายๆเด้อจ้ะเด้อทุกคนจ๋า แล้วก็คือว่านั่นแหละจ้ะ ฝากช่องน้อยนำแหน่ แล้วก็ FC ที่มาขอกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ รอพี่หนูก่อนเด้อจ้ะ ตอนนี้พี่หนูบ่ได้ลงคลิปแล้ว พี่หนูสิพยายาม พี่หนูว่าจากนี้สิไปสิ้นธันวา สิขอทำงานในช่องน้อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นพี่หนูว่าง พี่หนูก็สิทำงานช่องใหญ่เนาะจ้ะเนาะ จริงๆแล้วพี่หนูก็บ่ได้ว่างเด้อจ้ะ เพราะว่าเขามาเซ้งร้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ เขามาเซ้งร้านแล้ว แล้วบัดนี้เขาเข้าก่อนกำหนด เขาเข้าวันที่ 1 กุมภา แล้วบัดนี้พี่หนูก็ต้องเคลียร์ห้องภายในเดือนมกรา พี่หนูก็ยุ่งเด้อจ้ะ พี่หนูต้องเคลียร์ห้อง พี่หนูต้องทำความสะอาด แต่เขามาบอกเราแล้วว่าเขาสิเอาอีหยังแหน่ บัดแล้วบัดนี้พี่หนูต้องย้ายของจากห้องนี้ไปห้องนู้นเด้อจ้ะ เพราะว่าเขาแยกกัน ห้องนี้เขาสิเฮ็ด ห้องนวดพี่หนูนี่เขาสิเฮ็ดเป็นอีกอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ เขาสิเฮ็ดว่าเป็นตัดขนหมาอีหยังจั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ห้องนวดสิอยู่ข้างหลังจ้ะ เป็นห้องที่พ่อใหญ่อยู่น่ะจ้ะ ทุกคนจ๋า นี่ล่ะจ้ะ พี่หนูก็ต้องย้ายของจากห้องนั้นออก แพ็คของส่งเมืองไทยก่อน เนาะจ้ะ แล้วทีนี้ก็พี่หนูก็สิทำความสะอาดห้องนั้นให้เสร็จ แล้วก็ย้ายของจากห้องนี้ไปไว้ห้องนั้น แล้วก็ทำความสะอาดห้องนี้จ้ะ อีหยังประมาณนี้เลยจ้ะ พี่หนูก็สิยากอยู่จ้ะ ทั้งสิเก็บของส่งเมืองไทยจ้ะ เพราะว่าก็สิส่งของกลับเมืองไทยก็สิหลาย ก็บ่หลายดอกจ้ะ แต่มันก็สิยากเนาะ มันเป็นสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ทุกคนจ๋า นั่นแหละ แล้วก็เอกสารก็พี่หนูก็ยังบ่ทันแล้วเลยจ้ะ เพิ่งได้ใบจองโรงแรมมา แล้วก็มื้ออื่นก็ว่าสิกรอกออนไลน์ลองดูว่าจะเฮ็ดได้บ่เนาะจ้ะเนาะ มันยากจ้ะ ถ้าสำหรับคนที่บ่เข้าใจก็สิยากแน่เนาะจ้ะเนาะ เรื่องกรอกออนไลน์เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ทีนี้ไปยากหลายแม่นฝรั่งจ้ะ ฝรั่งที่จะไปบ้านเฮา ถึงว่าแต่งงานกันก็จริง ถึงคุณสิไปเมืองไทยทุกปีก็จริง ตอนนี้มีเงินเฉยๆ ซื้อตั๋วเฉยๆ ไปไม่ได้แล้วเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ ก็ยากมากๆ เลยจ้ะ ต้องประกันเนาะจ้ะเนาะ ต้องประกันโควิดนำจ้ะ อันผู้ใหญ่เนาะจ้ะ แล้วก็โชคดีแน่ไปสวิสแอร์ เขาว่าเขาบ่เอาไอ้ใบตรวจโควิดเนาะจ้ะเนาะ เอาใบ Fit for Flight แค่นั้นเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ประกันของพ่อใหญ่อะนะ นั่นล่ะ แล้วบัดนี้ก็ต้องไปขอวีซ่า วีซ่าก็นัดสถานทูตก็เวลากระชั้นชิดซะเหลือเกิน ได้วันที่ 19 มกรา แล้วพี่หนูเดินทางกลับเมืองไทยวันที่ 13 กุมภา คิดเบิ่งว่าห่างกันแค่เวลาแค่บ่กี่มื้อเนาะจ้ะเนาะ เป็นอีหยังที่กระชั้นชิดมากๆ เลย เพราะว่าบ่มีมื้อว่างจ้ะ บ่มีมื้อว่างให้เฮานัด เต็มหมดจ้ะ เป็นจั่งซั้นจ้ะ บัดนี้มันเลยเป็นการอีหยังที่มันบ่เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูก็ยากอยู่จ้ะช่วงนี้เนาะจ้ะ ทุกคนจ้ะ ก็ยาก ก็พอดีแหละ กับบ่ได้ไปเก็บเห็ดก็อยากไปเด้อจ้ะ ทุกคนจ้ะ เก็บเห็ดก็อยากไป แอบชวนพ่อใหญ่อยู่จ้ะว่า ก็คือบ่พาข้อยไปแหน่ หิมะละลายแล้วเด้ อากาศบ่หนาวแฮงเด้ 3-4 องศาอยู่เด้ ก็เลยว่าจั่งซี้ 3-4 องศาสำหรับอยู่นี่ก็ถือว่าบ่หนาวแฮงจั่งซี้นะจ้ะ ทุกคนจ้ะ เฮาใส่เสื้อกันหนาวให้พอก็ เฮาก็ไปได้เลยจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าถ้าติดลบ ติดลบคือคลิปที่พี่หนูเฮ็ดเป็นคลิปสุดท้ายนะจ้ะ ที่แก้มพี่หนูแดงนะ อันนั้นมื้อนั้นหนาวอีหลีจ้ะ ยอมรับว่าหนาวมากๆ หลายคนว่าหนาวบ่ หนาวอีหลีจ้ะ แบบว่าขนาดเสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อขนแกะ เสื้อขนแกะที่แบบว่ามันหนา มันที่สุดแล้วนั่นนะจ้ะ ยังเอาบ่อยู่เลยจ้ะทุกคนจ้ะ มันรู้สึกว่าพอตกบ่าย 2 ปุ๊บ อากาศมันเย็นลง เย็นลง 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 เย็นลงเลยนะจ้ะทุกคนจ้ะ แก้มพี่หนูแดงแป๊ดเลยจ้ะ อันนั้นหนาวอีหลีจ้ะ มื้อนั้น มื้อนั้นหนาวอีหลี ยอมรับเลยว่าหนาวแฮง ต้องรีบกลับ เพราะว่าพี่หนูกินข้าว พากันย่างชิ้นย่างหยังกินแล้วเนาะ พี่หนูก็อยากเข้าป่าอีก พ่อใหญ่ก็เลยว่าไปโลด เดี๋ยวข้อยถ่า ข้อยดังไฟผิงถ่า พ่อใหญ่ลาวก็อยู่กับกองไฟ ลาวก็เที่ยวไปขนแต่ฟืนมาก่อไฟเนาะจ้ะทุกคนจ้า แล้วบัดนี้พี่หนูก็ไป พี่หนูเข้าป่ารอบสองคือบ่าย 2 บ่าย 2 15 นาที แล้วพี่หนูออกมาบ่าย 3 20 นาที คือแบบว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งทั้งย่างไปแล้วก็ย่างกลับ เพราะว่ามันหนาวแฮง แล้วทีนี้มันก็เริ่มค่ำ บ่าย 3 มันก็จะมืดแล้ว มันก็วังเวง <laughs> เพราะว่าพี่เล็กลาวกลับก่อนเนาะจ้า มื้อนั้นพี่หนูก็เลยย้าน พี่หนูก็เลยรีบกลับมาเนาะจ้า เอาล่ะจ้าทุกคนจ้า พี่หนูก็มาพ้อทุกคนส่ำนี้ล่ะจ้า พี่หนูเอาหวยมาสรุปให้เนาะจ้าเนาะ ทุกคนจ้า นี่จ้า พี่หนูเอาหวยมาสรุปให้เนาะจ้าเนาะทุกคนจ้า ถ้าโตเน้นพี่หนูก็สิเน้นดอกจันไว้เด้อจ้าเด้อ นี่ อันโตเน้นเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ อันสามโตพี่หนูมักโตนี้เด้อจ้าเด้อทุกคนจ้า แล้วก็โตเน้นพี่หนูก็มีแค่นี้เลยจ้า นี่สามโตเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ผู้ใดสามารถจับเองได้ก็จับเลยเด้อจ้าทุกคนจ๋าเนาะจ้าเนาะ เลขวิ่งบัดนี้ เลขวิ่งพี่หนูให้ 0 0 กับ 2 กับ 6 เนาะจ้าเนาะ พี่หนูเน้น 2 เลยจ้า เลขวิ่งพี่หนูเน้น 2 เลยจ้าทุกคนจ๋า รอง 6 เนาะจ้า นี่จ้ะ เลขวิ่งพี่หนูเนาะ ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองเด้อจ้า ว่าสิซื้อโตใด ว่าสิซื้อจั่งใดเนาะจ้าเนาะ พี่หนูก็ให้ตามนี้เลยเด้อจ้าทุกคนจ๋า ถ้าผู้ใดบ่เห็นก็เอามือคีย์จอโทรศัพท์ให้มันขยายออกเด้อจ้าเด้อทุกคนจ๋า บางคนก็สิบอกว่า เฮ็ดโตใหญ่ๆ ให้แหน่ <laughs> พี่น้อง เฮ็ดโตใหญ่ๆ ให้แหน่ พะนะว่า เฮ็ดป้ายใหญ่ๆ ให้แหน่ พะนะว่า ทุกคนจ๋า อันนี้มันก็ว่า พี่หนูก็ว่ามันใหญ่แฮงเลยจ้า มันก็ชัดๆ เด้อจ้าทุกคนจ๋า นี่จ้า เนาะ เอาไปรวยกันต่อเนาะจ้าเนาะทุกคนจ๋า แล้วกันผิดพลาดประการใดพี่หนูก็ขอโทษนำเด้อจ้า บ่แม่นว่าผิดพลาดแล้วก็สิด่ากันเด้อจ้า อย่าด่ากันเถาะจ้า ก็ให้ด้วยใจ ให้ซื่อๆ ให้ซื่อๆ ให้บ่ได้เสียหยัง ผู้ใดบ่มักก็บ่ซื้อ บ่ต้องตามเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดว่าบ่แม่นก็บ่ต้องตาม ผู้ใดว่าแม่นก็ตาม เอาที่สบายใจเลยเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า พี่หนูก็บ่ได้ว่าสิมาเรียกร้องเอาอีหยังทั้งสิ้น พี่หนูก็เฮ็ดมาจั่งซี้ตลอดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า โอเคเนาะ เฮามาลากันไปก่อน แล้วพี่หนูสิได้โหลดคลิปไว้เนาะ แล้วพี่หนูเฮ็ดตอนนี้ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า แล้วบัดนี้พี่หนูก็สิโหลดไว้ มื้อเช้าก็สิไปเปิดกุญแจให้ทุกคนได้เบิ่งประมาณช่วงตี 2 ตี 3 นอนตื่นหนึ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า โอเคเนาะ อันคือเก่านั่นล่ะจ้า โชคดี ร่ำรวย สุขกายสุขใจ มีแต่ความสุขความเจริญ หมดหนี้หมดสิน ไร้ทุกข์ไร้โศก ไร้โรคภัยนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า